สวัสดีครับ จะมาตีจังหวะช่า ช่า ช่าแบบที่หนึ่งนะครับ จังหวะช่า ช่า ช่าครับ ถ้าเริ่มฝึกใหม่ๆก็ ตีช้าๆก่อนนะครับ ถ้าตีเร็วจังหวะจะสับสนได้ ขากองมือเท้า นะครับ คือถ้าเราเริ่มช้าๆจังหวะช้าๆแล้วก็ค่อยๆรักษาจังหวะให้สม่ำเสมอนะครับก็จะดีเช่น ตอนนี้มันจะไปยากและทำให้จังหวะรวนเนี่ยมันอยู่ที่เวลาเราเน้นเสียงเนี่ยเวลาเราเน้นเนี่ยมันเหมือนเราเกร็งเนี่ยก็จะทำให้จังหวะมันจะเร่งนะครับตรงนี้ก็ต้องแก้ด้วยการทำใจให้สบายๆแล้วก็พยายาม ควบคุมความเร็วอย่าไปเร่งพร้อมการเน้นเสียงนะครับดังนี้เป็นต้น อันนี้คือตรงจังหวะสี่และจะเน้นจังหวะที่หนึ่งและสองและสามและสี่และ จะเป็นอย่างนี้นะหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่ ตรงสี่และเนี่ยเราจะเน้นหนักมากกว่าเดิมนะครับ ต่อไปจะมาสอนวิธีการตีจังหวะช่า ช่าแบบที่หนึ่งนะครับ ช่า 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 ไฮแฮทหรือฉาบคู่ ฉาบปิดเนี่ย ให้เหยียบเท้านะครับแล้วก็ตีหนึ่งและสองและสามและสี่และ ส่วนคาวเบลตีในจังหวะที่หนึ่งสองสาม กลองทอมลูกนี้จะตีที่จังหวะที่สี่และนะครับ ส่วนกลองใหญ่จะมาในจังหวะที่หนึ่ง สองสามสี่จังหวะที่สองเนี่ยจะไม่ตีนะครับหนึ่งสองสามสี่ได้ยินนะครับ ต่อไปจะรวมกันเริ่มจากทีละหนึ่งชิ้นก็ได้แก่ไฮแฮทหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และอย่าลืมเน้นเสียง ที่จังหวะสี่และนะครับหนึ่งและสองและสามและสี่และต่อไปจะตีคาว เบลนะหนึ่งและสองและสามและสี่และ พอสี่แล้วเนี่ยตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะเริ่ม พร้อมกันเลยนะครับ ได้ยินนะครับจังหวะที่สี่จะเร่งจังหวะนะครับ ถ้าฝึกช้าๆจะเป็นเร็วนะครับแต่ถ้าฝึกเร็วจังหวะจะรวนแล้วก็จะมั่วได้ หรือฝึกให้ช้าไปยิ่งกว่านี้เช่น เป็นต้นนะครับ ต่อไป ผมจะมาโชว์ รวมๆของจังหวะช่า ช่า ช่าแบบที่หนึ่งนี้นะครับ รับฟังรับดูนะครับ ถ้าเร็วขึ้น เป็นต้นนะครับก็ ไม่ได้ตีมานานมาเกือบยี่สิบปีอันนี้มาสนุกสนุกมาเล่นตีกลองกัน อีกรอบหนึ่งนะครับช่า ช่า ช่า ดูนะครับ การตีกลองสองถ้าตีตรงนี้ ก็จะได้เสียงแบบนี้ ค่อนข้างจะสูงแต่ถ้าเกิดตีค่อนข้างดังหน่อย จะได้เสียงเต็มๆแน่นๆอันนี้จะสูงสูงบางนะครับตรงนี้จะเสียงบางๆ ถ้าตรงไหนที่เรารู้ว่าจังหวะมันจะเร็วไปนิดอะไรไปนิดเราก็ปรับลงไปเรื่อยๆนะครับหมายถึงว่าปรับให้มันดีขึ้นดีขึ้นปรับสิ่งที่รวนๆจังหวะที่เร็วไปบ้างช้าไปบ้างให้มันมาอยู่ตัวรวมกันนะครับ อย่างนี้ผมก็เหมือนมาพึ่งพึ่งแบบพึ่งเริ่มหัดเดินกัน แต่ว่าเคยตีเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะ เป็นต้นนะครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe นะครับ